สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ ขอเชิญทุกท่านเยี่ยมชมการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มทอผ้าไหมบ้านสนวนนอก หมู่ที่ 2 ตำบลสนวน อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ ผ้าไทยนับว่ามีความงดงามและมีคุณค่าทั้งในแง่ของภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดมายังรุ่นสู่รุ่น ลวดลายที่มีความหมายและความสวยงาม ฝีมือในการถักทอ ไปตลอดจนกระบวนการเลี้ยงไหม การสาวไหม การย้อมไหม ที่ทุกขั้นตอนล้วนมีความปราณีตและพิถีพิถัน ซึ่งเป็นเสน่ห์สำคัญของผ้าไหมไทย และที่เราเห็นณขณะนี้คือขั้นตอนในการเตรียมทอผ้าสโลง ซึ่งทางกลุ่มได้ใช้ความปราณีตและพิถีพิถัน รังสรรค์ผลงานให้มีความงดงาม ศูนย์เรียนรู้กลุ่มทอผ้าไหมบ้านสนวนนอก นอกจากจะเป็นแหล่งเรียนรู้การทอผ้าไหมแล้ว ยังมีสินค้าต่างๆอีกมากมาย อาทิเช่น ของที่ระลึก ของชำร่วย กระเป๋า และยังมีผ้าไหมสวยๆให้ทุกท่านได้เลือก ไม่ว่าจะเป็น ผ้าไหมพื้นเมือง ผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าด้าย ซึ่งเป็นลวดลายที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของชุมชน และอำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ หากท่านใดมีความสนใจสามารถเข้าเยี่ยมชมและเลือกซื้อสินค้าได้ที่ ศูนย์เรียนรู้กลุ่มทอผ้าไหมบ้านสนวนนอก หมู่ที่ 2 ตำบลสนวน อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ และสุดท้ายนี้ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ ขอเชิญชวนทุกท่านสวมใส่ผ้าไทย ในกิจกรรม ผ้าไทยใส่ให้สนุก ความสุขที่ได้เลือกใช้ศิลปะหัตถกรรมไทย เพื่อให้รายได้กลับสู่ชุมชน ส่งเสริม กระตุ้น ผ้าไทยให้เป็นผ้านิยมสู่สากล สามารถใส่ได้ทุกเพศทุกวัย เพื่อสืบสานอนุรักษ์ผ้าถิ่นไทย ดำรงไว้ในแผ่นดิน